โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะก็วันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft อีกแล้วนะครับนะ ก็ วันจันทร์ก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะวันนี้มาลงคลิปวันพุธนะครับนะ โอเคเดี๋ยววันเสาร์นี้ผมไม่ว่างนะครับเดี๋ยวก็จะดองคลิปไว้แล้วก็เอามาตั้งเวลาให้มันลงเองแล้วกันเนาะ โอเคนะครับแล้ววันนี้ที่เห็นว่าเอ้ยตรงนี้อะไรของเองมาขุดอะไรตรงนี้ นะครับผมจะทำ อะไรนะ ทำแปลงข้าวแบบ ให้มันดูสวยๆงามๆนิดนึงนะ แบบ แบบตรงนี้ก็ถามว่ามันก็ใช้ได้ไหมใช้ได้นะแต่ มันไม่ถูกใจวัยรุ่นนะครับน้องๆนะ เนาะเดี๋ยวก่อนอื่นไปเอาถังน้ำมาก่อน โอเค ง่ายๆเร็วๆเลยวันนี้ถังน้ำอยู่ไหนวะ ใช่มีคน request มาบอกว่าพี่ลง mod หน่อย ลง mod หน่อย mod วันพีซ ก็จะพยายามทำให้ละกันนะ ถ้าคอมมันไหวนะ ไม่รู้ว่าคอมผมจะไหวหรือเปล่านะครับลง mod เนี่ยไม่งั้นก็จะเป็นลง mod ของเวอร์ชั่นของ PE นะ ในมือถือเนาะถ้าว่าในมือถือนี่ มันได้แน่นอนไง นะครับนะเดี๋ยวขอปักท็อตก่อนเพื่อ ปักท็อตตอนเช้าโอ้โห
ใส่น้ำหมด ห่างกัน1 2 3 4 น้ำผมจะน้ำข้างหลังซ้ายขวาข้างติด ใช้ได้ ใช้ได้เยอะ แต่นี้เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวอันนี้เกี่ยวโอเคอันนี้ดูสิ่งที่มัน เดี๋ยวเราปิดไว้ข้างบนครับซึ่งมันก็มีน้ำนะความสวยงาม ปิดเริ่มปิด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 นี้ก่อนมีสองชั้น โอเคตรงนี้ ปิดไปเราเกี่ยวกัน โอเคแล้วนี้เราเป็นบล็อกเลยมันจะคือนะครับตรงนี้4 3 3 บล็อก 2 3 4 5 4 1 2 3 4โอเคแล้วนี่ไหนวะอ๋อ เป็น 1 2 3 3 4 1 บล็อกโอเคครับเดี๋ยวขอสร้างตรงนี้ก่อนบล็อกนะครับ หนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อก 1 2 3 4 นี่ผมจะนี่ใหม่เดี๋ยวผมให้เรากันนะ1 2 3 4 4 4 4บล็อกโอเค1 2 3 4พอมีแล้ว แล้วอันนี้เราก็
ครับ เนี่ย
Quiet driving me insane.
เลย เราได้
Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away.
นี่คือคิดแบบ
Always waiting for the fall. So I built my towers tall, running through these empty halls.
1 2 3 3 ได้
Break the cycle now.
2 2 2 2 2 3
Walls are coming down. I gotta make out.
2 2 แล้วก็ นี่คือชั้นแรกนะครับ เดี๋ยวชั้น2จะทำอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราเอานี่ไปทำทางเดินกัน เอาเฮ้ยวิ่งไปดิ แบบนี้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเรายังไม่ได้ออกแบบเลยว่าจะเป็นยังไงนะ ซีดเราเหลืออีกต่างหากทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักก็คงไม่เหลือแหละ แบบนี้ เอาสแลบมาวางเลย อ้าว เอาสแลบมาวางแบบนี้เลย เก็บด้านข้างทีละนิดทีละนิดนะครับ เพราะเราไม่รีบเนาะ แล้วทีนี้ ที่เหลือ จะเป็นกระจกหมดเลย นะครับ ดูแบบเปิดโล่งหมดเลยนะ เชื้อเพลิงล่ะ เดี๋ยวค่อยมาคิดแล้วกันนะ แต่ตอนนี้เรามาทำตรงนี้ก่อน กระจกหมดเลยนะครับ ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องเครียด ทางขึ้นทางเข้าเราจะไม่เข้าทางนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ปิดถมไปเลย โอเคก็รู้แล้วนะครับว่าสโมกเกอร์นี่มันเอาไว้ทำอะไรนะ ก็มันเอาไว้เผาพวกอาหารพวกนี้นะ ไม่ใช่เผาทรายได้นะ ถ้าเผาทรายก็ต้องเป็นเตาธรรมดาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆที่ทำคลิปบอกไว้ด้วยนะครับนะ โอเค ไปนอนก่อน นะครับ ตอนนี้ก็ไปปรับกราฟิกมาให้มันดูสวยงามขึ้นมานิดหน่อย ไม่นิดแล้วแหละ เยอะมากๆเลย ดู เป็นเห็นเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเลย โอเค เดี๋ยว เราปิดตรงนี้นะครับ
1 2 3 2 2 3 โอเค
โอเคเนาะ อ้าวเฮ้ย เจออลิว่ะ แป๊บหนึ่ง เอาอาวุธแป๊บ 4โอเคมาดาบทองก็ได้ชุดเกราะเอ้ยเดี๋ยวโล่โล่โล่อย่าลืมโล่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เหล็กเราหมดแล้วทุกคนเอามา1อันพอ เฮ้ยไม่ใช่นี้ ป้าป้าป้าปรับ ปรับ ปรับโอเคเอามา ติดเลยจ้ามา พร้อมชนอ้าวไปไหนแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาโอ้ย เอ้ยมามาดิอือหือ ถูกจังเลยถูกจังเลย มาดิยิงมาก่อนยิงมาก่อน อ้าวเฮ้ยค้างเลยอ้าวเฮ้ยค้างเลย achievement ขึ้น achievement ขึ้นปุ๊บแล้วค้างเลย มาดีโอ้โหมาดีมาดี มาดีอ้าวแลกกันคนหมัดไหมล่ะแลกกันคนหมัดไหม เรียบร้อย ชึบ โอ้โห มาดิโอ้โหกระเด็นโคตรไกลบอกเลยกระเด็นโคตรไกล กระเด็นโคตรไกลโอ้โห ที่สถานะแห่งความโชคร้ายอีกแล้ว มันเป็นสถานะที่ ความโชคร้าย ป้ายแห่งความ เฮ้ย ธงแห่ง ลางร้าย เอาไปติดไกลๆแล้วกันนะลางร้าย เมื่อก่อนตอนเล่นในสมัยมือถือนี่ผมเอาไปติด หน้าบ้าน <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรหรือเปล่า ป้าป้าป้าปรับปรับปรับนี่ไงเปิดกราฟิกมันก็จะ ตรงนี้คือมันที่โล่งไงทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยเป็นอะไรเยอะมาก โอเคไปเลย อึบอึบอึบ ชิบชิบชิบเจ็บตัวอีกแล้ว โอเค มีเสียงนกฮูกก็ขออภัยด้วยนะ มาแล้วทีนี้เราจะเอาบล็อกอันนี้มาทำเป็นบันไดเนาะ มาทำเป็นบันได โอเคหมดแล้วอาหารเรามีเยอะแล้ว นะครับนี่คืออาหารของเราเนาะ เอามาทำเป็นบันได หินดำขัด ไหนลองมาดูซิว่ามันต่างกันยังไง อ๋อ ชั้น2เราเอาเป็นหินดำขัดดีไหม คิดว่าน่าจะดี หินดำขัดออกมา แล้วก็ทำบันได 8 อันน่าจะเหลือนะทุกคน หินดำขัด ขัดเงาวิบวับเลย ขึ้นทางตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ บันไดวางตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เป็นหิน วางตรงนี้ นี่ไง ลืมวางไว้ เกือบวิ่งตกไปแล้วไหมล่ะ โอเควางเป็นตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อย ว่ากันอีกทีว่าจะทำยังไง หินดำ อ๋อ เฮ้ย นึกว่าจะขึ้นยังไงล่ะพี่น้อง โอ้โห ขึ้นง่ายๆมากเลย แค่ขอวางตรงนี้ ป๊าบ แล้วขึ้นมาตรงนี้ สแลบ ได้ไหม ไม่ได้ เอาแบบเป็นบล็อกนี่แหละ ทีนี้แล้วก็หักเหมาตรงนี้ ตัวนี้มันจะชนไหม ชนไม่ชนไม่รู้ แต่วางไปก่อน ตรงนี้มานี่ มานี่ แล้วก็ บล็อก 1 บล็อก โอเค เก็บมา แล้วก็ เก็บมา โอเค กระจกเราเยอะฮะ เดี๋ยวเรา เอามันมาวางแบบใสๆแบบ ให้มันดูแบบมี อะไรแบบประมาณแบบนี้ แบบเนี้ย ตรงกลางนะ โอเคเนาะ เดี๋ยว ของมันไม่พร้อมมาทุกคน มันต้องได้รอนะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาตาม ทำต่อนะฮะ โอเคเนาะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.